สวัสดีครับ <coughs> สัปดาห์ก่อนเนาะผมชวนกินโอริโอรสโคลาวันนี้ผมซื้อโคลา รสโอริโอสลับกันเนาะมากิน ลองดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร หลายคนอาจจะได้ลองแล้วนะ จริงๆผมก็ซื้อมานานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งกำลังจะลองเปิดกินดู ก็เป็นขาวดำแล้วตรงนี้ก็เป็นชั้นๆๆๆแล้วก็โอริโอชัดเจนเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือ zero sugar ไม่ใช่ว่าผมชอบกินน้ำตาลเนาะจริงๆผมไม่ชอบอะไรหวานหรอก เพียงแต่ว่าไอ้ zero sugar มันมักจะกินแล้วเลี่ยนๆน่ะไม่ว่าจะเป็นโค้กรสอะไรก็ตามหรือเป๊ปซี่รสอะไรก็ตามพอมัน zero sugar แล้วแม่งเลี่ยนทุกอันไม่รู้เป็นเหมือนผมหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็เขียนโอริโอเนาะ Limited Edition Bestie Forever แล้วข้างหลังก็ ผลิตหน้าแดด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 ปกติเนาะจุกที่เปิดก็เป็นขาวดำคราวนี้เรามาลองเปิดกันดูนะ ฟังเสียงไหม อุ้ย ดมปุ๊บกลิ่นโค้กขึ้นมาเลยแล้วก็มีกลิ่นครีมโอริโอปนออกมา นะครับ ใช่เป็นกลิ่นโค้กผสมกลิ่นครีมของโอริโอเนาะ อ่ะ ลองมาชิมกันดูนะครับ <coughs> มันเป็นกลิ่นโค้กที่มีความมัน อยู่ในนั้น ไม่รู้ว่าเคยเหมือนผมไหมเวลาเรากินนมเสร็จแล้วเราไม่ได้ล้างแก้วแล้วเปิดโค้กใส่แล้วกินนั่นเลยกลิ่นนั่นเลยนะครับมันจะมีความมันนั้นอยู่นะมันอารมณ์แบบนั้น มันโค้กอ่ะ แล้วก็มีความ ครีมโอริโออยู่ในนั้น ก็แปลกดีแล้วพอกินแจ๊บแจ๊บไปปลายลิ้นแล้วก็จะรู้สึกถึงความเลี่ยนของ zero sugar นะครับเอาละครับใครอยากลองอะไรแปลกๆใหม่ๆนะก็ลองดูนะครับ โค้กโอริโอ จริงๆน่าจะลองกินคู่กับไอโอริโอรสโค้กน่าจะเสียดายหมดไปแล้วครับสวัสดีครับ